ບາຍດີເນາະທຸກໆຄົນເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Laokz Channel อ่ามื้อนี้เราก็มาอยู่ในโหมดที่แบบว่าเป็น Reaction กันอีกตามเคยเนาะอ่ามื้อนี้เรามา Reaction เกี่ยวกับการเต้น cover ของกลุ่ม Mfrolic นั่นเองอ่ามาในบทเพลงที่เป็นเพลงของ LISA นั่นเองอ่าทุกคนก็น่าจะรู้เนาะว่าเป็นเพลงของ LISA เป็นเพลงใดนั่นเองนะก็คือเพลงนี้อ่ามื้อนี้เราจะมา Reaction และก็มาเบิ่งกันว่า ทีมของประเทศลาวเราจะเจ๋งหรือจะมีการอ่าคิดคอนเซปต์และคิดท่าเต้นออกมากันแนวใดนั่นเองเนาะอ่าถ้าว่าไผเตรียมพร้อมที่จะรับชมรับฟังรับเบิ่งกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สามารถเข้าไปเบิ่งรับชมรับฟังกันได้เลยไป Let's go. อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะไปเบิ่งไปรับชมรับฟังกันแล้วเนาะถ้าว่าไผพร้อมที่จะไปเบิ่งไปชมไปรับฟังกันก็และก็ไผที่อยากรู้ว่าคนลาวเราจะเจ๋งจะแบบเก่งขนาดใดก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยไป Let's go. ประเด็นคือคลิปเนี่ยข้อยเพิ่งเห็นเมื่อวานนี้เขาเพิ่งลงเอาหาเพิ่งเพิ่งลงห้านาทีที่แล้วตอนข้อยเข้าไปเบิ่งแบบโคตรเจ๋งเลย แต่ข้อยบ่มีเวลาเฮ็ดในเมื่อวานนี้เนาะถ้าว่าไผพร้อมไปเบิ่งกันเลยไปเจ๋งเจ๋งเจ๋ง สุดสีแดงสูสีจุดใจ <laughs> น่าฮักอยู่นะน่าฮักอยู่น่าฮักอยู่
내 뒷모습만 봐도 알잖아. 어두워 질 때 분홍빛이 나.
เจ๋ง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  คนถ่ายเราก็รู้จักคนถ่าย
날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어. What's my name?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  머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn, burn, burn. 그때 난 네 갈증을 했어. Water champagne. Sip, sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 body 받들어.
เจ๋ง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 
Ring the alarm. 세상에게 알려 내 이름에다
โคตรเท่เลยวะนี่ซีนนี่ซีนแบบขับรถแม่งโคตรเท่เลยแบบโอ้ข้อยได้ไปร่วมถ่ายนำนี่แบบโคตรเจ๋งเลยแหละแบบโคตรมักเลยโคตรเท่อะนี่โคตรเท่เลย
Baby, get the microphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up.
เจ๋ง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 
That shit on stereo, everyone else on very low. Protected like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. Anybody come and get it from me? Gotta catch a case, get up in my hand, bam, bam, bam. Hit after hit, the rocks in my wrist, so I call them the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say
นี่ นี่ซีนนี้อีกซีนหนึ่งแบบขับรถแบบโอ้โหโคตรเจ๋งเลยแบบบ่ได้ไปร่วมถ่ายนะมื้อนะฮะแบบโคตรเจ๋งอะครับโอ้ประเด็นคือรู้จักอยู่ไดบางบางคนในกลุ่มเนี่ยข้อยรู้จักแบบโคตรเจ๋ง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 จริงเจ๋งจริงนี่กับซีนนี้ข้อยมักแรงซีนนี้แบบประยุกต์นะแบบประยุกต์เอาอะไรหยังวะแบบความเป็นลาวไปประยุกต์กับเพลงอ่าเกาหลีเพลงเพลงของ LISA นะนี่จังหวะนี้เพราะว่าแบบได้ฉากแล้วก็ได้แบบอะไรของแบบคล้ายๆของ LISA เลยเนี่ยแบบโคตรเจ๋งแต่ส่ำนี้ก็เจ๋งแล้วสำหรับคนลาวเราได้เจ๋งแล้วส่ำนี้เพราะว่าโอ้คนที่เราจะเอามาเฮ็ดแบบนี้ได้ยากเลยทุกคนโคตรโคตรเจ๋งเลยเว้ยนี่โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งอ่าบางสถานที่ที่ถ่ายในเนี่ยข้อยก็รู้จักพร้อมแต่ข้อยจะบ่บอกเพราะว่าให้พวกเจ้าอะไปอ่าติดตามกันเอาเองอ่าก็เป็นแนวใดเนาะกับอ่าการเต้น cover ของกลุ่ม Mfrolic อ่าทุกคนคิดว่าเป็นแนวใดแบบแบบโคตรเจ๋งเลยว่าข้อยว่าข้อยเจ๋งเดะข้อยว่าโคตรเจ๋งเลยในแบบในซีนขับรถอะข้อยว่าโคตรเจ๋งเลยแบบโอ้ในในการขับรถตอนกลางคืนแบบในซีนขับรถอะโอ้โคตรเจ๋งตอนกลางคืนแถมมาเป็นแบบ เอ ที วี อะขับรถ เอ ที วี อะเออแม่งโคตรเจ๋งเลยข้อยว่าโคตรม่วนเลยเพลงนี้ถ้าว่าไผยังบ่ได้รับชมรับฟังหรือว่าเข้าไปเบิ่งกันเนาะก็สามารถเข้าไปเบิ่งรับชมรับฟังกันได้แล้วเนาะก็คืออ่าตามนี้เลยตามช่องนี้เลยเนาะอ่าที่ข้อยจะขึ้นไว้เนาะอ่าถ้าว่าไผรับชมรับฟังหรือว่าฟังคลิปนี้เฮามาจนถึงณตอนนี้ก็เป็นถึงเวลาที่เฮาจะอ่าจบคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะถ้าว่าอ่าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆจากอ่า ປະເທດລາວເຮົາໄດ້ເຫັນຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈທີ່ທຸກຄົນເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ ແລ້ວກໍຖ້າວ່າອ່າທຸກໆຄົນຈາກ Mfrolic ເຂົ້າມາເຫັນໂຟເອີຍເຂົ້າມາເห็ນຄລິບຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈທຸກໆຄົນເນາະທີ່ເອີເຮັດຄລິບແບບເจ๋ງໆແບບເອີສະໜຸກແບບນີ້ອอกมาแบบเออเต้นแบบโคตรม่วนออกมาให้เฮาได้มาเฮ็ดคลิป Reaction กันอีกตามเคยเนาะ ขอขอบใจเด้อทุกๆคน อ่ะมาถึงตอนนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนเนาะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เฮาเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปอ่า Reaction หรือว่าเฮ็ดคลิป Vlog เรื่อยๆไปนั่นเองเนาะขอขอบใจเด้อทุกๆคน ตอนนี้เราก็ตัวขอตัวลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย เจอกัน
ฮันแน่ ยังไม่นอนแบบนี้อยากโดนตูดใช่ไหมล่ะ สนใจใช่ไหมล่ะ